สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเจนจีนาวิทยาพร ชื่อเล่นชื่อการ์ตูน รหัสนักศึกษา 6121414026 เป็นนักศึกษา สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจชั้นปีที่ 3 คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาค่ะ จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนมหันนภาราม เขตตลิ่งชัน จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ ทำไมถึงเรียนที่นี่ ทำไมถึงเลือกเรียนที่นี่เหรอคะ ก็เนื่องจากช่วงมัธยมนะคะ ที่ตูนเรียนอยู่ห้อง Smart Class ตูนก็ได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรม แล้วก็เข้ามาศึกษาการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ค่ะ มีรุ่นพี่เข้ามาแนะนำเข้ามาให้คำปรึกษา แล้วก็แนะนำเราเกี่ยวกับสาขาวิชานะคะ เราก็เลยเข้าไปศึกษาดูเกี่ยวกับหลักสูตรอะค่ะแล้วเราก็มีความสนใจ รู้สึกว่า เอ้ย มันตอบโจทย์ มันน่าสนใจ เราก็เลยเลือกเรียนที่นี่ค่ะ อยากทำงานอะไรหลังจากจบการศึกษาไปนะคะ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะสอบเข้ารับข้าราชการทหารเหล่าค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย